ท่านใดประสบปัญหาในเรื่องของไฟไม่สว่างนะครับ ไม่ว่าจะฝนตกถนนลาดยาง ถนนลูกรังออกต่างจังหวัดดูลำแสงนะครับ พุ่งไกลมากนะครับ นี่ฮะ สุดซอย เปลี่ยนชุด WARP PREMIUM เข้าไป รับรองว่าแก้ไขทุกสถานการณ์บนท้องถนนได้หมดเลย WARP ชนะเลิศตั้งแต่สตาร์ทรถท่านใดประสบปัญหาในเรื่องของไฟไม่สว่างนะครับ อย่าง Ford Ranger คันนี้ เปลี่ยนชุด WARP PREMIUM เข้าไป รับรองว่าแก้ไขทุกสถานการณ์บนท้องถนนได้หมดเลย ไม่ว่าจะฝนตกถนนลาดยาง ถนนลูกรัง ออกต่างจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นไฟ warm white ไฟสีขาว ไฟถนนเป็นสีอะไรก็ตาม คุณเห็นทุกท้องถนน เพราะ WARP ให้ลำแสงที่พุ่งตรงลงพื้นถนนจริงๆ เดี๋ยวไปทดสอบกันดีกว่านะครับว่าลงพื้นถนนจริง ๆ อย่างที่ผมบอกหรือเปล่า ไปกันครับ อ้อ มันยังมีดีไซน์ของทางศูนย์บริการของเราที่ขาดไม่ได้กับ Ford ก็คือ Mustang ที่เป็นสไตล์ 3D นี่ครับ ทุกมิติทุกมุมมองสวยงามมาก เพราะในเรื่องของวัตถุดิบการจัดวางและ LED ที่เป็น SMD จากประเทศญี่ปุ่นของแท้ ตรงนี้นะครับทันสมัยด้วย Welcome ไฟ Welcome ก็คือไฟต้อนรับที่เราสตาร์ทรถครั้งแรกนะครับ จะไฟจะวิ่งกวาดแบบรถยุโรปเลย แล้วก็จะเป็นไฟ daytime สีขาว และไฟเลี้ยววิ่ง dynamic ด้วย ผมจะเปิดไฟเลี้ยววิ่งให้ดู นี่ครับ ไฟเลี้ยววิ่ง step นะครับ channel ประมาณ 16 channel นะครับปรื๊ด วิ่งต่อเนื่องกัน ดูดีๆนะครับ ของจีนจะวิ่งเป็น step ปับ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 จะไม่ smooth อันนี้ 16 step นะครับ16 channel โอเค เดี๋ยวเราไปลองทดสอบแสงครับไป เดี๋ยวเราไปทดสอบแสงกันดีกว่านะครับ โอ้นี่ผมจอดรถเทียบนะดูนี่ โอ้ ดูครับแสงม่าน cut off นี่คมชัดนะฮะ multi-coat สีฟ้า แสงพุ่งเลยฮะดูฮะสังเกตนะครับ แสงนี่พุ่งเป็นลำเลย นี่ก็ D-Max เหมือนกันนะเดิมๆนะครับ เดี๋ยวคุณดูนะครับ D-Max ของคันขวานะครับ ไฟหน้าเดิมๆของโรงงาน นะฮะเดี๋ยวดู นี่ครับ เห็นไหมครับว่าม่าน cut off เป็น V shape เป็นแบบว่าเนี่ยครับ V shape เฉียงขึ้นไปนะครับ แล้วแสงสีทองเหลืองๆนวลๆแค่นี้นะครับ ดูแล้วไม่สว่างนะดูครับความดูเปรียบเทียบนะครับนะฮะกบมิดเลยครับ แล้วลำแสงนี่ส่องเป็นลำเลยครับ หลังล่าง cut off สังเกตนะครับว่าจะเป็นลำแสงไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าลำแสงที่พุ่งตรงลงพื้นถนนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพุ่งตรงลงพื้นถนนจริงๆไหม นี่เลยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบนะฮะบนพื้นลูกรังนะครับ แล้วก็มีพื้นลาดยางด้วย จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่พื้นลาดยางเลยนะครับ มาดูนะฮะ โอ้โห ฝนตกมีน้ำด้วยนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่าเนี่ยครับ แสงที่มันพุ่งตรงลงไปนะครับ นี่ปิด โอ้มืดเลยฮะ นี่เปิดนะครับ นี่ไฟสูงเป็นระบบ bi HID นะครับ ดูความสว่างของเขานะฮะ อ๋อ สว่างมากนะครับดูนะฮะปึ๊บนี่ฮะสว่างมากครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดนะครับ มาดูนะครับพื้นลูกรังนะครับ นี่ครับพื้นลูกรังครับ นี่ครับมาดูลำแสงนะครับเห็นกันชัดๆเลยนะครับโอ้ย สุดลูกหูลูกตานะครับลำแสงนี่กวาดนี่ครับลำแสงพุ่งตรงไปเลยนะฮะปิดไฟให้ดูนะครับปื๊ด โหมืดมากครับ นี่ฮะ สุดซอย สว่างมาก นะครับสว่างจริงนะฮะ นี่ครับโอ้โหลำแสงนี่ เลี้ยวพวงมาลัยไปนะฮะลำแสงก็กวาดไปซ้ายขวานะครับโอ้โห ดูเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนี่ครับ นี่ครับ เข้าต้นไม้ต้นกล้วยนะฮะนี่ลำแสง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับดูลำแสงนะครับพุ่งไกลมากนะครับเดี๋ยวผมปิดไฟนะครับ นี่ครับ นี่ปิดไฟนะครับถ้าคุณออกต่างจังหวัดอ่ะไฟไม่มีอ่ะครับแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยคุณมีไฟหน้านี่ และที่บอกว่าลำแสงที่มันพุ่งตรงลงพื้นเนี่ย ของชุด WARP ข้อดีมันเป็นอย่างนี้นะครับไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นเปล่าเดี๋ยวผมอยากให้กล้องเห็นมุมนี้มากเลยเดี๋ยวกล้องลองมามุมนี้ดูนะครับกล้องลองสาดเข้าไปดูนะฮะเห็นลำแสงไหม เห็นลำแสงไหมโอ้เห็นครับเห็น นี่ เห็นไหมครับ ลำแสงเป็นลำจริงๆนะฮะและอย่างที่ผมบอกว่ามันลงพื้นถนนนี่ผมขออนุญาตนะครับวันนี้ผมลุยน้ำมาเลย <laughs> ลุยน้ำน้ำท่วมนะฮะฝนตกเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าลำแสงมันสาดลงพื้นอย่างนี้ครับ ข้างซ้ายและข้างขวานะครับมันสาดลงพื้นแบบนี้เลยนะครับคือ ต้องบอกว่าข้อดีของ WARP PREMIUM เนี่ยมันไม่ใช่กระจายแสงนะ ใครที่ชอบกระจายแสงนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่จุดประสงค์ของ WARP เขาผลิตมาเนี่ยให้แสงเนี่ยมันเป็นลำส่องไปเต็มเต็มบนพื้นถนนเลยให้ทางที่เราขับอยู่เนี่ยมันเห็นเป็นลำเลยครับนี่คือข้อดีของชุด WARP เอาละครับท่านผู้ชมใช้รถอยู่นะครับแล้วออกต่างจังหวัดบ่อย ดูแล้วรู้สึกขับแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยนะฮะ อยากจะเปลี่ยนชุดเพิ่มความสว่างเลือกให้ดีนะครับ ผมแนะนำชุด WARP PREMIUM จบสุดครับ